บ่เคยตีใส่กันจักเทื่อบัดนี้ อันคีย์ใด
แคนตี C ไมเนอร์ครับ
C ไมเนอร์
ลายใหญ่สิเป็น G ไมเนอร์ แต่ลายน้อยมันสิเป็น C ไมเนอร์ครับ
บัดนี้เซพ่อตีคีย์ใดบัดนี้
โอ้ย กลองมันมีคีย์อยู่ติพ่อ กลองมันมีคีย์แบบไหนเดี๋ยวนี้
แม่นบ่ หุ่มหุ่มหุ่ม เดี๋ยวพ่อจะตีลองเบิ่ง
พี่น้องเอ้ย กลองตอนคีย์บัดนี้
ตีสามช่าหรือตีสองสี่
ตีสามช่า หมอลำธรรมดานะพ่อ
หมอลำธรรมดาติ
แม่นครับ
นี่สามช่า แม่นบ่
แม่นครับ
บัดนี้สองสี่เนาะเพิ่นสองสี่
แม่นครับ
เอาสองสี่เนาะ
แม่นครับ
สองสี่เป็นแปดเนาะ
<laughs>
เอาเลย ลองมาเนาะ
ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง เป็นหยังพ่อ โอ้ย มาแล้วสิออกงานตีซ้ำนี่คือมือแดงแล้ว โอ้
บ่ได้ตีนั้นน่ะเนาะ
ย เนาะ
โอ้ย ป๊าด มืออ่อนๆ นิ่มๆ
ตาย
10 นิ้ว
มันสิได้รับพอ 10 งานบ่นี่พ่อ ถ้าเฮ็ดงานเข้า 10 งานเฮ็ดจั่งใดนี่
ป๊าด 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 ไปตีโดนสั้นโดน
ตีซ้ำนี่ก็มือแดง โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย
ป๊าด เป็นเกียรติอยู่ได้เดี๋ยวตีลงอันเพจอันปิดทองดากพระ ฝากพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ้ย
ครับ
เบิ่งฝากลูกฝากเต้านี่ล่ะ สายศิลป์คือกัน
ครับ
สายสิคุยกันฮู้เรื่อง คุยเรื่องนิดหน่อยฮู้ธรรมะอยู่
ครับ
ฮู้เรื่องอยู่ แต่ว่าเฮ็ดเพจมันต้องทน
ทนแบบ
ต้องอดทน แล้วก็ต้องเสนอหน้า
เอาเสนอหน้าแบบใดล่ะพ่อบัดนี้
เอาอดทนก่อนทีแรก
เอาอดทน
อดทน เพิ่นย่องนี่อดทนได้บ่
โอ้
เออ เพิ่นว่าให้นี่อดทนได้บ่ กับคำติคำชมเพิ่น
ครับ
แล้วก็เพิ่นบ่เบิ่ง เพิ่นบ่ย่อง เพิ่นบ่เบิ่ง เพิ่นบ่ติ เพิ่นบ่ว่านี่อดทนได้บ่
โอ้ นี่ติความอดทน
อดทนบัดนี้
ต้องอดทนแหละว่าติ
ต้องอดทนตัวนี้ อดทนให้ได้ บัดนี้ ความเสนอหน้า
เสนอหน้าแบบใดเนี่ย
อันนี้เพจอัน
นี่
ปิดทองดากพระเด้อ
ปิดทองดากพระ
ให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อ เฮ็ดให้พี่น้องมาหาพี่น้องซุมื้อม่วนให้พี่น้อง มาหาพี่น้องซุมื้อ
แบบใดล่ะพ่อหาพี่น้อง
เอาเฮาก็
ป๊าดพี่น้องหลายๆ สิไปหาจังได๋พ่อ พี่น้อง
เฮาก็เอาลงในช่องเพจปิดทองดากพระนี่ล่ะ
โอ้ ปิดทอง
เฮามีหยังให้พี่น้องเบิ่งสมมุติว่าลูกมีดนตรี
ครับ ครับ
ลูกก็เอาดนตรีมา ดนตรีแคนมาเป่า มีแคนพิณก็เป็นม่วนบ่
พิณเป็นอยู่พ่อ
คีย์บอร์ดเป็นบ่
ได้ครับ
เออ นั่นก็เล่นคีย์บอร์ดมื้อละเล็กน้อยอีกจังซี่แหม
โอ้
มื้อรุ่นใหม่อีก อีกจังซี่แหม
เล่นเล็กๆ น้อยๆ
เล็กๆ น้อยๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งใหญ่ เบิ่งเพิ่นเบิ่งดน
ครับ
เพิ่นคันเบิ่งดนได้เพิ่นสิอิ่ม
เพิ่นสิอิ่ม
เพิ่นสิอิ่ม มันอิ่มธรรมดา อิ่ม โอ้ย บ่อิ่มแต่น้อยใหญ่เพิ่นว่าแค่นี้
อย่าลืมไปยามผมเด้อพ่อ อยู่อ่างทอง
อยู่อ่างทอง
อ่างทอง 7 กิโล
ไปอยู่ สิไปอยู่ สิไปอยู่ 7 กิโล
ครับ
บ่เป็นอ่างทองพุ้น นี่ล่ะ ลูกก็เฮ็ด
ครับผม
มาหา เฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง มาหาพี่น้องซุมื้อ ให้พี่น้องเห็นเฮาซุมื้อ
ครับผม
ก็สิได้เป็นพี่เป็นน้องกับเพิ่น เพิ่นก็สิได้ โอ้
ครับ
นี่เนาะ ปิดทองดากพระ ลูกเป็นผู้จั่งซี้ เป็นหน้าตาผู้จั่งซี้ บ่แม่นว่า อันเฮ็ดถ่ายให้พี่น้องลงคลิปหนึ่ง 3 เดือนก็บ่ลงจักเทื่อ มิดแอนแซน เพิ่นก็มิดคือกันเด้ พ่อเจอมาแล้วก็ประสบการณ์เจ้าของ
ครับ ครับ
เออ ช่องนั้นแต่ก่อนพ่อนี่ โอ้ย บัดนี้ไปนำหมอลำบ่มีแฮงสิเฮ็ด
ครับ
มันเฒ่าหลาย บ่มีแฮงสิถ่าย บ่จักสิเอาหยังมาลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง ที่จริงมันก็บ่อึดดอกแนว แต่ว่าเฮาบ่ไหว
ครับพ่อ
มิดแอนแซนเท่าซุมื้อนี่
ครับ
ช่องนั้นก็ได้ ช่องแดงๆ นั่น เออ นั่นน่ะ คือจุดมุ่งหมายปลายทาง
ครับ
พี่น้องก็ซอยเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
ครับ
ก็มีแนวกินนำ มีความม่วนพร้อมแม่นบ่
ครับ หลากหลายบ่ ที่เฮ็ดหลากหลาย
เออ แม่น แม่น อย่าให้พี่น้องจำเจ บ่คือพ่อได้เฮ็ดหยังบ่เป็นพ่อ หน้าก็บ่อ่อน แต่ว่าปัญญาอ่อนอ่อน ฝากพี่น้องเด้อครับ เบิ่งลูกเบิ่งเต้า ขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคน สวัสดีครับ